สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วนให้สิเนาะ เอฟ ซี ครับ มีการให้การเท็จอีกแล้วครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับ ช่างวอนะครับ ในนิทานเรื่องนี้นะครับ ได้ออกมาหลุดนะครับ ออกมาขอพูดบ้าง อ่า วันนี้กูขอพูดบ้างนะครับ ผมได้มีการเก็บคลิปหลักฐานไว้หมดแล้วทุกท่านครับ มีคนให้การเท็จนะครับ ลืมไปหรือเปล่าว่าเมื่อก่อนให้การเจ้าที่ว่าอย่างไร ที่แปลงนี้เป็นที่ของผม แต่เนื่องด้วยน้ำท่วมนะครับ ทางครอบครัวผม ทางผมก็ไม่ได้ทำมาหากินอะไร เนื่องจากน้ำมันท่วม ถูกต้องไหมครับ เมื่อก่อนให้จำคำให้การตัวเองได้ไหม ทั้งศอก มึงจำคำให้การตัวเองได้ไหม นี่มึงพาพี่โหลนเครียดนะเนี่ย มึงให้การกับเจ้าที่ป่าไม้ในดาวอังคาร ย้ำครับ สิ่งที่ผมพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทานเนาะ เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟังครับ เอฟ ซี ผมไม่เคยลืมนะ ผมตามเก็บทุกช็อต และแล้วนะครับ หลักฐานเด็ดก็โผล่ออกมาให้กับผม ทุกท่านฟังผมนะครับ คือเดี๋ยวผมจะเรียบเรียงให้ฟังเมื่อวานเนี่ยผมยังพูดไม่ค่อยโอเคเพราะว่าผมอยู่กับครอบครัวไปเที่ยว ทุกท่านฟังผมนะครับ ที่แปลงนี้นะครับ มันเป็นที่หนึ่งแปลง ซึ่งมีสามคนนะครับ มีสี่แต่อีกคนหนึ่งนั่นไป มีสามคนที่ครอบครองที่แปลงนี้อยู่จากยายกอไก่ ซึ่งยายกอไก่แบ่งให้ทุกคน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 นะครับ ก็ได้มีการซื้อขายกันแหละ เท่าที่ทราบมา แต่หลักฐานมันไปไม่ถึงอ่ะในเมื่อหลักฐานไปไม่ถึงเราควรที่เล่นแบบไหน แต่หลักฐานภาพหลักฐานคลิปเรามี ก็ได้มีการตรวจสอบเจ้าที่ได้ลงมาตรวจสอบถ้าจำความได้นะครับ แค่โค้งได้มีการร้องเรียนไป จนเจ้าที่ลงมาตรวจสอบแล้ว หลังจากนั้นก็อยู่ในขั้นตอนกระบวนการของให้ปากคำแล้วก็สืบสวนหาพยานหลักฐานต่อ วันนั้นนะครับนะ ทั้งสอบนะครับ ไปให้ปากคำกับเจ้าที่มานะครับ นะ เนี่ยได้ยินเต็มสองได้ยินจากเจ้าที่เองเลยในนิทานเรื่องนี้ว่า เขาอ้างว่าที่ตรงนี้เป็นที่ของตระกูลเขานะครับ เป็นที่ของเขาจริง แต่เนื่องด้วยน้ำมันท่วม ไม่ได้เขาทำกินนะครับทำมากินอะไรไม่ได้นะครับ ไปอ้างแบบนี้ แต่เมื่อคืนนี้ โป๊ะไหม บอกว่าที่ตรงนี้ ไม่ใช่ที่ของมันและไม่ใช่ที่ของญาติพี่น้องมัน ใครโกหกใครสตอเบอแหลครับ จำคำพูดตัวเองไม่ได้เหรอตอนให้การกับเจ้าที่ยังไง นี่คือคำให้การเท็จเพราะฉะนั้น ผมได้มีการดูดคลิป แล้วก็เดี๋ยวจะนำคลิปนี้ ส่งหลักฐานเพิ่ม ให้กับป่าไม้ต่อไป นะครับ มึงปัดความรับผิดชอบแบบนี้มันง่ายเกินไป นี่มึงกำลังโยนขี้ให้กับอีดำให้กับนกฮูกนะครับ ถูกต้องไหม มึงกำลังโยนขี้กับอีดำให้กับนกฮูก เพราะฉะนั้น งานเข้าแล้วนะครับ งานเข้าแล้วนะหนึ่ง หนึ่งเบิกความเท็จให้การเท็จต่อเจ้าหน้าที่ ตอนแรกรับสารภาพเจ้าที่ที่ของผมครับแต่เนื่องด้วยน้ำมันท่วม เรามาแบ่งกันพอทำผลผลิตแล้วเราแบ่งกัน มึงไปให้การกับเจ้าที่ว่ามึงปลูกหญ้าอิสราเอลในนิทานเรื่องนี้ กับอีดำเพื่อที่จะแบ่งหญ้ามาให้แพะ และน้ำท่วมผมก็เลยไม่ได้เข้ามาทำกินแต่เมื่อคืนนี้มึงบอกที่ตรงนี้ไม่ใช่ของมึงไม่ใช่ของญาติพี่น้องมึง สรุปอะไร วุดวกไปวนมาอยู่ในอ่างน้ำนั่นนะ ตั้งแต่โดนสัมภาษีก็บอกบาดาลไปมึนใช่ไหม ลืมคำให้การตัวเองได้ไหม เพราะฉะนั้นถ้าไอ้ไหลโดนทุกคนก็โดนหมด ชัดเจนหรือยัง และการที่มึงออกมาพูดอย่างนี้ แน่จริงมึงไปชี้เป้าสิว่าต้นยางนั้นของไอ้ไหล ตอไม้ของไหลมึงกล้าหรือเปล่าล่ะถ้ามึงไม่กลัวไอ้ไหลฟ้องเอาสิกูท้ามึงเนี่ย นะครับและถ้ามึงไปชี้เป้าเดี๋ยวถ้าไอ้ไหลมาชี้เป้าเป็นพยานกับกูล่ะว่าที่แปลงเนี้ย มีการซื้อขายกันจริง และชี้เป้าแปลงเนี้ย ว่าเป็นเป็นหญ้าของของอีดำ แล้วเมื่อคืนนี้มึงก็หลุดอีกว่าที่ตรงเนี้ย ขาดสิทธิ์ทำกินมาสิบปี ไม่ได้เข้าทำกินมาสิบปีแล้วอยู่ดีไอ้ไหลเข้าไปทำได้ยังไง กูถามกลับว่าเนี่ยที่แปลงเนี้ยไม่ได้กินมาสิบปีแล้วนกฮูก กับอีดำเข้าไปทำกินได้ยังไงโป๊ะกันไหมทุกคนอย่าลืมเรื่องนี้นะครับโป๊ะกันยัง ฮะ คือมึงด่าอะไรมึงด่าอะไรไหลนะเข้าตัวอีดำกับนกฮูกหมดเลย แล้วมึงกำลังจะตอแหลสังคมตอนนี้ เอ้ยไปนึกให้ดีๆว่าให้การอะไรกับเจ้าที่ป่าไม้ไว้ว่าอย่างไร นี่มึงกำลังจะพาให้แม่นอกไส้มึงพังแล้วก็จะพาให้เพื่อนมึงพังนะเนี่ย ให้ดำพังนะเนี่ยมึงเชื่อยัง ก็บอกให้อยู่นิ่งๆ ก็บอกว่าให้อยู่นิ่งๆ สุดท้าย บอลทาปากขอพูดบ้าง พูดจนตัวเองมีเรื่องมีราวเอาอีกแล้ว เดี๋ยวกูจัดให้ครับท่านครับผมได้มีการดูดคลิปแล้วแล้วก็เดี๋ยว อ่าผมต้องเดินทางไปอีสาน เดี๋ยวผมอาจจะต้องแวะไป นะครับแวะไป หรือกำลังคิดอยู่ว่าจะไปที่กรมป่าไม้ดีหรือไม่ที่บางเขนเนี่ย กำลังคิดอยู่ว่าคลิปนี้มันเป็นคลิปสำคัญซึ่งเจ้าคือมึงมึงเจ้าของที่มึงพูดเองว่าที่ตรงเนี้ย ขาดสิทธิ์ทำกินมาสิบปี มึงไม่ได้เข้าทำกินเลยครอบครัวมึงไม่ได้เข้าทำกินเลยอีดำเข้าไปทำได้ยังไง เพราะมันไม่เข้าร่วมไม่ได้เข้าร่วมโครงการคอทชอ่ะ อ่ะไม่ได้เข้าร่วมแล้วมึงเข้าไปทำกันได้ยังไง เราว่าไปตามเคส by เคสไอ้ไหลคือส่วนของไอ้ไหลไอ้ไหลนี่คือผมไม่ยุ่งเพราะว่าฝั่งนู้นจะเล่นไงผมไม่รู้แต่ฝั่งผมผมมีแผนแล้ว ถูกต้องไหม ผมถาม เพราะฉะนั้นวันนี้ ฝากไว้ให้คิดพิจารณาเดี๋ยวเราเจอกันเต็มระบบ ไม่ต้องหลุดซี่ ดำเข้าไปทำกินได้อย่างไร มึงพูดเองว่าที่ตรงนี้ขาดสิทธิ์ทำกินมาสิบปี มึงพูดเองว่ามึงไม่ได้เข้าไปทำกินไม่มาเกือบสิบปีครอบครัวมึง ไม่ได้เข้ามาทำกินตรงที่ตรงนี้เกือบสิบปีปล่อยรกร้างมาเกือบสิบปี นี่หลักฐานเด็ดมึงรู้ยัง แล้ววันนั้นมึงเป็นคนลงบัญชีเป้ามึงจำไม่ได้เหรอวันที่พยัคฆ์ภัยลงมึงจำได้ไหมไอ้ซอก เขาถ่ายรูปเก็บหลักฐานมึงหมดแล้วเขาถามมึงต่อหน้ากูกูก็อยู่ว่าที่นี้ไม่ที่ของมึงใช่ไหมบอกใช่ครับ อ้าวแล้ววันนี้มึงพูดอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราเจอกันนะจ๊ะ ขอบอก เจอกันเต็มระบบ ฝากไว้คิด นะครับ พูดเองลืมมาพูดตัวเอง นั่นแหละครับ มันจะวกกลับมาทำร้ายตัวมันเองโชคดีนะ ช่างวอ